โอ้ว้าวเราหลุดเข้ามาใน challenge ครั้งใหม่ฉันจะเป็นคนแรกนะอยากรู้จังว่าอะไรอยู่ในตู้เซฟ โอ้ว้าวฉันได้บะหมี่แสนอร่อย กลิ่นของมันยั่วยวนจนชวนน้ำลายไหล เจ๋งจังเลย สุดยอด ฉันชอบมากๆมันอร่อยจริงๆนะเพื่อนๆ อืมยำยำยำ เออ อะไรก็บะหมี่มันอร่อยมากๆนี่นะอร่อยจริงๆนะ ฉันจะพันเส้นทั้งหมดในตะเกียบแบบนี้กินได้เร็วขึ้นแล้วก็เจ๋งกว่าด้วย โอ้ม เธอทำอะไรอ่ะอืมอร่อยมากเลยวิเศษ อืมอิ่มจังทีนี้ก็พวกเธอแล้ว งั้นฉันจะเป็นคนต่อไปหรือว่าฉันจะโชคดีเหมือนซูซี่โอ้ไม่นะมันคือซอสพริกตาบาสโกเผ็ดที่สุดในโลกเลย เราช่วยตัวเธอนะไหม ขอบคุณนะสาวๆพอมีกำลังใจจากพวกเธอฉันรู้สึกดีขึ้นเยอะแต่ว่าลิ้นของฉัน มันกำลังจะไหม้แล้ว ใครก็ได้เอาน้ำให้ฉันที อีกนิดเดียวลิ้นฉันจะไม่เหลือแล้ว ซูซี่ช่วยด้วยโทษทีฉันมีแค่บะหมี่นะ โอ้ไม่ฉันก็อยากช่วยนายนะแต่ไม่รู้ทำยังไงเปิดตู้เซฟสิ เป็นความคิดที่ดี ในนี้มีลูกแก้ววิเศษมันทำงานยังไงนะ โอ้ไม่นะมือฉันกลายเป็นน้ำแข็ง เอามือจากลูกแก้วไม่ได้ออกสิ อ้าอ้า โอ้ อ้า เราถูกแช่แข็ง รู้สึกดีขึ้นเยอะเลยซูซี่เป็นอะไรไปอะ เธอตัวแข็งเอมม่าตื่นสิ แย่ที่สุดแต่ไม่เป็นไรฉันรู้แล้วว่าต้องทำยังไงให้พวกเธอละลายถึงเวลาใช้ซอสไฟของฉัน มันเผ็ดมากฉันทนจะไม่ไหวแล้ว ไม่ต้องกลัวนะสาวๆ ฉันจะช่วยพวกเธอเอง ตอนนี้แหละอบอุ่นขึ้นไหม โอ้เย่ฉันยังมีชีวิตอยู่ขอบคุณนะไมค์เอานี่ไปน้ำช่วยดับไฟได้ รับนะ โอ้ยรู้สึกดีขึ้นเยอะเลยขอบคุณนะซูซี่ แต่ว่าอะไรมาให้ฉันเริ่มก่อนเอาเลยไหม เอ้ยฉันได้หัวหอมอะ ฝันร้ายชัดๆไม่ชอบมันอีกแล้ว มีใครอยากเปลี่ยนไหม ให้ตายจินตนาการว่าฉันกำลังกัดแอปเปิลหวานฉ่ำๆแล้วกัน โอ้ไม่นะมันไม่ได้ช่วยอะไรเลย ฮะตลกจังกินอีกสิสลอ เธอมีความสุขจังเลยนะซูซี่นี่มันแย่มาก เมื่อไหร่หัวหอมจะหมดสักที ลำคอของฉันแสบไปหมดแล้ว เศร้าจังเลย ฉันไม่รู้ซ้ำว่าน้ำตาไหลเพราะหัวหอมหรือว่าว่าฉันโชคร้ายตลอดเวลานะ โอ้ยแย่ แย่ที่สุด ทำไมฉันถึงได้หัวหอม โอ้ ไหมนั่นมันเหม็นเป็นบ้าอีกนิดเดียวฉันจะหายใจไม่ออกแล้วโทษทีนะฉันต้องปิดปากนายไว้ไม่มีทางเลือกอื่นแล้ว ขอโทษนะสาวๆฉันไม่ได้ตั้งใจจริงๆ อยากรู้จังว่าอะไรอยู่ในตู้เซฟของฉันนะ โอ้โห สวยจังเลย ดูเค้กก้อนนี้สิ เธอโชคดีมาก
Cool.
อะไร แบ่งพวกเราด้วยนะ ฮะอะไรอีกฝันไปเถอะ ฉันจัดการเค้กสายรุ้งแสนสวยด้วยตัวเอง แค่มองก็น้ำลายไหลแล้วอะ ฉันรักยูนิคอร์นมากๆนี่เป็นเค้กที่อร่อยที่สุดที่ฉันเคยลองมาก่อนเลย อืมสีสันก็สดใสเป็นสายรุ้ง อร่อยมากๆ โอ้ยช่างเถอะบอกว่าฉันโชคดีเหมือนกันนะ โอ้โหน่าสนใจจังผงสีทองสวยมากจนละสายตาไม่ได้เลย โอ้ฮะชิว ฉันรู้สึกอยากนอนจริงๆอ่ะ โอ้ไม่นะเอมม่าเป็นอะไรไป ดูเหมือนจะเป็นผงวิเศษทำให้เธอนอนหลับวะ เอมม่าตื่นสิ ทำยังไงดี ฉันรู้แล้วต้องทำยังไงเธอตื่น โอ้ยกลิ่นน่าขยงมาจากไหนอะมาอีกแล้วหรือไม่ เกิดอะไรขึ้น มันคือผงวิเศษทำให้เธอหลับ ฉันเข้าใจแล้วขอบใจช่วยปลุกนะดูนั่นสิเธอยังกินเค้กอยู่เลยไม่ยอมแบ่งพวกเราด้วย เธอคิดเหมือนที่ฉันคิดหรือเปล่า ฉันมีดอกกุหลาบ แล้วเราจะโรยผงวิเศษแล้วให้ซูซี่ดีไหม ฮะเจ๋งไปเลย ฮะ เฮ้อซูซี่นี่สำหรับเธอ ให้ฉันเหรอโอ้ขอบคุณนะไมค์เธอน่ารักจังเลยอ่ะ อืมกลิ่นหอมมาก โอ้ฉันรู้สึกอยากนอนนะ เอาเย่ตอนนี้เค้กเป็นของเราแล้วจัดการ อืมอร่อยจังเลยอะเจ๋ง สุดยอด
Okay.
ฉันขอเป็นคนแรกนะ เอาสิขอบคุณโอ้ไม่นะฉันได้เลมอนสุดเปรี้ยวฉันไม่อยากกินมันเลย
Come on!
เข้มแข็งไว้นะเอมม่า
Oh,
แย่ที่สุดก็ได้ฉันจะพยายาม โอ้ยเปรี้ยวปี๋เลยโอ้ย
You.
ฮะ นั่นแหละฉันอยากเห็นเฮ้ ฉันจะไม่กินมันอีกแล้วอย่ามาบังคับด้วยตานายแล้วไหม ก็ได้ โอ้โห แบ่งเราด้วยนะ ฉันยังไม่ลองเลยด้วยซ้ำอย่ามาขอ ในนี้ยังมีขนมแล้วก็เยลลี่ด้วย เฮ้ยตะกะจริงๆช่างเถอะมาเปิดตู้เซฟของฉันดีกว่า ฉันได้เหรียญอะไรสักอย่างอะเจ๋งแล้วฉันต้องใช้มันยังไงเนี่ย ไม่เข้าใจเลยอะ โอ้โห จริงๆมันคือนาฬิกา แต่ว่าของพวกนั้นก็ยังดีกว่า แปลกจังกดปุ่มนี้ก็ไม่เห็นเป็นอะไรเลย นี่พวกเธอเป็นอะไรไปเนี่ย เจ๋งอะฉันหยุดเวลาได้ จะทำอะไรก็ได้ที่ฉันต้องการ อืม ไม่ได้เครื่องดื่มที่อร่อยจริงๆอะเจ๋ง ฉันชอบมันมากๆ และนี่คือเยลลี่ที่ฉันอยากลองมานานแล้ว สุดยอด ในนี้ยังมีลูกกวาดสกิทเทิลอีกด้วย โทษทีนะไมค์แต่ฉันอดใจไม่ได้จริงๆนะ อืม มันอร่อยมากๆ แล้วก็สนุกด้วย มาดูกันว่าเอมม่ามีอะไรเจ๋งๆบ้าง นี่เพื่อน กินเลมอนพร้อมเปลือกเป็นไงล่ะ นี่มันสุดยอดไปเลย ได้เวลาเริ่มนาฬิกาแล้ว แต่ก่อนอื่นนะ ฉันอยากแต่งหน้าให้ไมค์เล็กน้อย ฮ่าฉันอยากทำแบบนี้มาตลอดเลย แต่เขาไม่ยอมนะ แต่ตอนนี้เขาจะไม่ปฏิเสธแล้ว ฮะ ตลกจัง เวลาเดินได้ เครื่องดื่มของฉันอยู่ไหน มันหายไปไหนแล้ว อืม ฮะเอมม่ากินเลมอน ฮ่า เธอกลัวอะไรเนี่ย โอ้ ฮ่าตลกจังพวกเธอฮามาก
Okay.
มาดูกันว่าใครได้อะไรบ้าง โอ้ เจนได้เนื้อดิบๆชิ้นหนึ่ง
Oh.
แล้วฟีบี้ล่ะ โอ้โห เธอได้บางอย่างที่อร่อยกว่า มันคือแพนเค้กก้อนโตเจ๋งไปเลย งั้นมาเริ่มกันที่ฟีบี้นะ อืม แพนเค้กของฉันกลิ่นหอมมาก มาลองกัน ฉันไม่ต้องการเนยแล้ว แต่ฉันจะจุ่มแพนเค้กลงไปในช็อกโกแลต โอ้ว้าว มันดูน่ากินมาก และทีนี้ก็มาลองกัน อืม อร่อยจังเลยอ่ะ ฉันชอบมากๆ และก็ฉันมีไอเดียดีๆแล้ว มาราดแพนเค้กด้วยช็อกโกแลตของฉันด้วยหลอดป๊อปกันดีกว่า นี่เป็นความคิดที่ดีมาก ดูนี่สิ ช็อกโกแลตกำลังไหลลงไปบนแพนเค้กอย่างสวยงาม มันเยิ้มเยิ้ม และที่นี้ในจานก็มีช็อกโกแลตเยอะมาก ต่อไปก็ได้เวลาลอง
Please.
No.
น่ากิน เจนอย่าแม้แต่จะฝันนะฉันไม่แบ่งหรอก อืม อร่อยจังเลย ฉันชอบมากๆหยุดกินไม่ได้แล้ว มันอร่อยเกินบรรยาย ทีนี้ก็ตาเธอแล้วเจน ฉันโชคไม่ดีเลยจริงๆ ฉันได้เนื้อดิบ มันไม่น่ากินเลยสักนิด แต่ว่าฉันต้องลองกับช็อกโกแลตด้วย มันดูน่ากลัวนิดหน่อยจริงมะ และฉันก็ไม่เคยกินเนื้อดิบๆมาก่อน ต้องสุกเท่านั้นถึงจะอร่อยอะแต่เนื้อดิบกับช็อกโกแลตงั้นเหรอ ก็ได้มาลองกัน เฮ้ยมันน่าขยะแขยง เฮ้ยฟีบี้ลองดูสิไม่เอาเจนเธอต้องกินเองให้หมดนะ โอ้ก็ได้แต่เนื้อดิบมันแย่มาก แถมไม่เข้ากับช็อกโกแลตด้วย แต่ฉันจะพยายามกินให้หมด ฉันรู้สึกเหมือนสัตว์ป่าที่กินเนื้อดิบๆเฮ้กลัวไหม ครั้งนี้มาเปิดฝาของเจนกันก่อน โอ้โหเจนได้มาร์ชเมลโล่แล้วก็เยลลี่ลูกตาเสียบไม้มาดูกันว่าฟีบี้ได้อะไร
Gross!
เออฟีบี้ได้บรอกโคลีที่เหม็นเขียว เสียใจนะฟีบี้งั้นเรามาเริ่มกันที่เจนครั้งนี้ฉันไม่มีปัญหาอยู่แล้วฉันได้มาร์ชเมลโล่เสียบไม้แสนอร่อยอร่อยจังเลย แล้วก็มีเยลลี่ลูกตาอ้ำนี่มันก็อร่อยมากๆ แถมข้างในยังมีแยมหวานๆด้วยดูสิสุดยอดไปเลย ทีนี้ก็มาลองจุ่มลงไปในน้ำพุช็อกโกแลตกันแล้วก็ชิม ไหลเยอะมาก โอ้ดูสิน่ากินสุดๆว้าว มันอร่อยอย่างไม่น่าเชื่อฉันไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่ามันจะอร่อยขนาดนี้เจ๋งอ่ะ ฟีบี้เสียใจด้วยนะแต่ฉันได้กินคนเดียวและฉันจะไม่แบ่งแน่นอนมันอร่อยเกินไป ฉันรู้ว่าเธอจะไม่แบ่งอยู่แล้วฉันก็เลยพร้อมจะลองบรอกโคลีของฉันกับช็อกโกแลต มันดูแย่มากและฉันก็เกลียดมันแต่บางทีกินกับช็อกโกแลตอาจจะดีขึ้นก็ได้นะ เป็นไงเป็นกันต้องลองดู ไม่อะมันยังรสชาติแย่เหมือนเดิมฉันเกลียดบรอกโคลีแล้วก็ช็อกโกแลตที่ผสมกันด้วยถึงมันจะดูสวยก็ตาม แต่ฉันก็ยังเหลืออีกตั้งเยอะนะ ต้องราดช็อกโกแลตลงไปเยอะๆเพื่อช่วยกลบเกลื่อนรสชาติของมัน ฉันต้องการช็อกโกแลตเยอะๆยิ่งเยอะก็ยิ่งดี เท่านี้ล่ะ มันดูดีขึ้นนิดนึงนะ ฉันทำได้ฉันต้องกินให้หมด โอ้ยน่าขยะแขยงเจนอยากกินไหมไม่เหรอ อมก็ได้ฉันจะกินเองให้หมด โอ้ยมันไม่อร่อยเลยจริงๆอะ แถมมันยังเป็นหัวที่ใหญ่มาก ฉันต้องกินให้หมด ฉันต้องทำได้ ใกล้แล้วอีกนิดเดียวเท่านั้นคำสุดท้าย โอ้ไม่นะเจนพ่อของฉันไม่ชอบบรอกโคลี่เลยเฮ้ยเหม็นเป็นบ้าเลยฟีบี้ มาดูกันว่าครั้งนี้เจนได้อะไร เออเธอได้แมลงสาบเสียบไม้มันดูน่ากลัวแค่เห็นก็ขนลุกแล้ว แล้วของฟีบี้ล่ะ โอ้โหฟีบี้ได้ซูชิเจ๋งไปเลยมันอร่อยอย่างไม่น่าเชื่อแน่ๆฉันพร้อมจะลองก่อน จิ้มน้ำจิ้ม แล้วก็กินมันดูน่ากินมาก มาลองกัน อืม อร่อยอะ ฉันหวังว่าช็อกโกแลตคงไม่ทำลายรสชาติของซูชินะ ต้องมาลองกินกับซูชิกัน จุ่มลงไปในช็อกโกแลตแล้วก็ลอง
Okay.
หวังว่ามันจะอร่อยเหมือนกินกับซีอิ๊วล่ะ ว้าว อร่อยจัง เจนฉันไม่ได้ล้อเล่นนะ มันอร่อยจริงๆอะ ฉันชอบมากๆจนอยากลองอีกครั้งหนึ่ง เคลือบช็อกโกแลตเยอะๆ แล้วก็อ้ำ อร่อยอะ โอ้โห ฟีบี้กินได้น่ากินมากเลย จนฉันเริ่มเชื่อเธอแล้วนะ โอ้โห เธอกินซูชิเกือบหมดแล้ว เธอกินขนาดนั้นได้ยังไงกันมันมีเยอะมาก ช่างเธอทีนี้ก็ตาฉันแล้ว ฉันกลัวแมลงสาบที่น่ากลัวแบบนี้ ดีนะที่พวกมันไม่ขยับแล้ว ไม่อย่างนั้นมันคงเลวร้ายยิ่งกว่านี้ และพอเคลือบช็อกโกแลตมันยิ่งดูแย่ขึ้นไปอีก ขนาดจะเลียมันยังกลัวเลย แย่น่าขยะแขยงโอ้ไม่ฟีบี้ฉันจะไม่ลองแล้ว เจนเธอต้องทำนะ เราอยู่ใน challenge เฮ้ยเธอพูดถูก ฉันต้องกิน เอ๊ะ มันน่าขยะแขยงอะ ฉันรู้สึกถึงหนวดเล็กๆของมันบนลิ้นของฉัน ฉันไม่อยากเชื่อเลยว่าฉันกำลังเคี้ยวแมลงสาบอยู่จริงๆ พอกันทีฉันทำสำเร็จแล้ว ถึงเวลาของอาหารจานใหม่มาดูกันว่าครั้งนี้พวกเธอได้อะไรกัน โอ้โห เจนได้โดนัทสีชมพูแสนสวย เยอะมาก ส่วนฟีบี้ได้ปลาหมึกยักษ์เสียบไม้อยู่ ดูน่ากลัว งั้นมาเริ่มกันจากที่โดนัท ไม่มีปัญหา ฉันชอบโดนัทอยู่แล้ว มันทั้งหวาน อร่อยและก็สวยมากๆ จุ่มลงไปในช็อกโกแลต มันยิ่งอร่อยอย่างไม่น่าเชื่อ ใช่แล้วฉันมีความสุขจัง มันอร่อยมาก ฟีบี้ต้องอิจฉาฉันแน่ๆเพราะโดนัทเคลือบช็อกโกแลตอร่อยเกินบรรยาย ฉันชอบมากๆ อยากกินให้หมดเลยเพราะมันอร่อยเกินไป ดูนี่สิ เหมือนหูกระต่ายเลยอะ จุ่มลงไปในช็อกโกแลตแล้วก็กินกัน นี่เป็นส่วนผสมที่ลงตัวที่สุดเลย อ้ำอร่อยอ่ะ และทีนี้ก็เหลือโดนัทอีกสามชิ้น ฉันต้องกินให้หมดไม่ให้เหลือ ฉันจะกินพวกมันให้หมดในครั้งเดียว ไอเดียสุดเจ๋งมาแล้ว จุ่มในช็อกโกแลตแล้วก็กิน ดูสิว่าช็อกโกแลตเคลือบบนโดนัทได้สวยงามแค่ไหน มาลองกันเลย อืม สุดยอด นี่มันอร่อยมากๆ เอาล่ะ ฉันกินหมดแล้ว นี่ฟีบี้ ตั้งสติหน่อย งั้นตอนนี้ก็ตาฉันกับปลาหมึกยักษ์ตัวนี้ มันดูน่ากลัวเป็นบ้า และกลิ่นก็เหม็นด้วย แม้แต่ช็อกโกแลตก็ไม่ช่วยอะไรแน่ๆทำใจดีๆ ฉันต้องทำได้ จัดการเลย เอาเข้าปากให้หมดจะได้กินเร็วๆ และไม่ต้องคิดถึงมันอีก โอ้ มันตัวใหญ่มากเลย ทำไมฉันถึงต้องทนทุกข์ทรมานขนาดนี้ ปลาหมึกยักษ์และช็อกโกแลตไม่ใช่ส่วนผสมที่ลงตัวจริงๆ แต่ฉันยังเหลือปลาหมึกยักษ์อีกตั้งสองไม้ จุ่มลงไปในช็อกโกแลตแล้วก็กิน แต่มันดูแย่มากนะฉันอยากจะอ้วกแต่ยังไงฉันก็ต้องกินนะ เอาล่ะแค่สองไม้เท่านั้น
You.
เอ้ย มันเหนียวมากเหมือนฟันฉันจะหัก แน่ใจนะมันคือปลาหมึกไม่ใช่หนังยางเนี่ย น่าขยะแขยงฉันไม่ชอบเลยจริงๆแค่ดูก็รู้สึกแย่แล้วเสียใจนะที่ต้องกินปลาหมึกยักษ์แบบนี้อะ หยุดก่อนฟีบี้ครั้งนี้เจนจะเป็นคนแรกโอ้โหเจนได้ชีโตสแสนอร่อยเจ๋งแล้วฟีบี้ได้อะไรเออมันคือเห็ดไม่น่ากินสักนิดงั้นครั้งนี้เรามาเริ่มกันที่เจนกินชีโตสเลยโอ้เย่ฉันชอบชีโตสมันวิเศษมากจะปฏิเสธไม่ได้จริงๆว่าขนมนี้มันอร่อยแค่ไหนอืมอร่อยอ่ะและทีนี้ก็มาลองกับช็อกโกแลตกัน ฉันกังวลนิดหน่อยมันอาจจะไม่อร่อยก็ได้แต่ก็ไม่มีทางเลือกเพราะต้องกินทุกอย่างกับช็อกโกแลตนะ เอาล่ะมาลองกัน ว้าวมันอร่อยมากๆขอแนะนำให้ทุกคนได้ลองฉันอยากกินแบบนี้มากกว่านี้ ทีนี้ก็จุ่มลงไปสามนิ้ว ดูนี่สิเหมือนกรงเล็บเลย อร่อยเกินบรรยาย และครั้งนี้จุ่มลงไปเยอะๆอู้เยอะมาก เจ๋งอะจุ่มลงไปเลยแล้วก็มาลองสมบูรณ์แบบ วิเศษไปเลยมันอร่อยจริงๆนะฉันก็อยากลองช็อกโกแลตกับชีโตสบ้างมาขโมยกันหวังว่าเธอคงไม่สังเกตเห็นถ้าฉันจะหยิบไปสักชิ้น อย่าแม้แต่จะพยายามเธอไม่เห็ดดิบๆนี้ก็กินไปซะ โอ้ยเห็ดมันรสชาติแย่ฉันไม่ชอบเห็ดเลย บางทีอาจดีขึ้นด้วยช็อกโกแลตก็ได้มั้ง ต้องลอง จุ่มลงไปในน้ำพุช็อกโกแลตเยอะๆ ยิ่งเยอะก็ยิ่งดีนะ และทีนี้ก็มาลองกัน ช็อกโกแลตบนเห็ดยังดูไม่น่ากินเหมือนเดิม เอียวมันน่าขยะแขยงอะเจนอย่าลองเห็ดกับช็อกโกแลตเด็ดขาดนะไม่อร่อยเลยสักนิดแต่ยังไงฉันก็ต้องกินให้หมดเอ้ยไม่อร่อยอะทำไมเจนถึงได้ชีโตสอร่อยๆแต่ฉันกลับได้เห็ดเคลือบช็อกโกแลตแบบนี้แย่ที่สุด โอ้โหพวกเธอได้ของกินชิ้นใหม่ใครจะเป็นคนแรกนะเจนชนะมาดูว่าเธอได้อะไรโอ้ว้าวมันคือไอศครีมฉันโชคดีมากๆไอศครีมกับช็อกโกแลตอะไรจะอร่อยไปกว่านี้ มันเข้ากันได้ดีสุดๆดูสิน่ากินมากว้าวอร่อยจังเลย ฉันอยากกินมากกว่านี้มันหยุดไม่ได้แล้วไม่มีคำว่าไอศครีมกับช็อกโกแลตมากเกินไปอืมน่ากินจัง ฉันไม่แบ่งหรอกนะไม่ต้องมาขอด้วย มันเป็นของฉันคนเดียว ฉันต้องกินให้หมด ฉันทนดูเจนกินต่อไปไม่ไหวแล้ว ได้เวลาเปิดฝา อะไรกันเนี่ย มันคือขึ้นช่ายเหรอ น่าขยะแขยง นี่เป็นผักที่แย่ที่สุดรองจากบรอกโคลี่เลย แต่ว่าก็ต้องลองกินกับช็อกโกแลตดู ขนาดจุ่มลงไปในน้ำพุช็อกโกแลตยังดูไม่น่ากินเลย โอ๊ยมีใครกินใบผักแบบนี้บ้างอะ ฉันรู้สึกว่าตัวเองเหมือนม้าลายตอนกำลังกินผัก ฉันคิดว่าควรจุ่มขึ้นช่ายลงไปในช็อกโกแลตให้หมดเลย แบบนี้แหละเยอะๆ น่าจะได้แล้ว แล้วก็มาลองอีกที เอ้ยผักเหม็นเขียว แต่ว่าหลังจากกัดไปสองสามคำ ฉันรู้สึกแข็งแรงขึ้น ผักทำให้เรามีสุขภาพที่ดีจริงๆนะ ฉันว่ามันกินได้แหละ อีกนิดเดียวหมดแล้ว ในที่สุดฉันทำได้ เฮ้ย มันไม่ง่ายเลยจริงๆ ฉันรู้สึกไม่ค่อยดีอะเอ้ย น่าสงสาร ของกินชิ้นใหม่ ใครจะโชคดีที่สุดนะ เจนได้อะไร โอ้ มันคือไข่ต้ม ไม่เข้ากับน้ำพุช็อกโกแลตแน่นอน แล้วฟีบี้ล่ะ มาดูกัน
อืม
โอ้ว้าว มันคือครัวซอง เจ๋งไปเลย ฉันพร้อมจะลองแล้ว จุ่มลงในช็อกโกแลต ดูนี่สิ ครัวซองน่ากินมากๆ ฉันใฝ่ฝันที่ได้ไปปารีส แล้วก็ได้กินครัวซองแบบนี้เยอะๆ และยิ่งกินกับช็อกโกแลตก็ยิ่งอร่อยยิ่งขึ้น วิเศษไปเลย ฉันชอบ ฉันขอช็อกโกแลตอีกเยอะๆนะ เพราะมันเข้ากันได้ดีสุดๆ อืม อร่อยอ่ะ เธอมีหนวดด้วยนะฟีบี้ ฮะ ตลกจังเลย เอาล่ะ ฉันออกแล้ว ทีนี้ก็ตาเธอเจน ฉันไม่ค่อยอยากลองไข่ต้มกับช็อกโกแลตเท่าไหร่อะ แต่ว่ายังไงก็ต้องลอง หวังว่ามันคงเข้ากันได้ดีกับช็อกโกแลตนะ จริงๆ ฉันก็ไม่มีปัญหากับไข่ต้ม แต่ว่าไม่ใช่กินกับช็อกโกแลตแบบนี้อะ เป็นไงเป็นกัน มาลอง เอ้ย มันน่าขยะแขยง ฉันไม่ชอบมันเลย แต่ก็พอกินได้เลย แต่ว่ามันไม่ถูกใจอะ เอาล่ะ ต้องล้างปากด้วยช็อกโกแลตจากน้ำพุแล้ว อืม อร่อยจังเลย ฉันชอบแบบนี้มากกว่าเยอะ นี่สิ อร่อยของจริง เธอเห็นด้วยไหมอ๋อใช่